สุดยอดมักเน่ 10 ศิลปินหญิงไอดอล K-POP ถูกยกให้เป็นที่สุดน้องเล็กประจำวง ความสวยและความสามารถเก่งรอบด้าน จนถูกยกให้เป็นมักเน่หรือน้องเล็กของวงที่เก่งที่สุด อันดับที่ 1 จือยูวี เปิดกันด้วยอันดับที่ 1 ที่ได้รับการโหวตจากกลุ่มแฟนคลับ หนึ่งในสมาชิกจากวง TWICE จากค่าย JYP Entertainment เธอเป็นสาวสัญชาติไต้หวัน มีชื่อเกาหลีว่าจูจายู ถูกทาบทามมาจากแมวมองของค่าย JYP ที่ไต้หวัน และได้ชักชวนให้เธอมาเป็นเด็กฝึกของการแข่งขัน ในรายการ Sixteen แต่ตกรอบสุดท้ายก่อนที่ JYP จะเปลี่ยนความคิด จากเดิมทำวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิกเพียง 7 คน เพิ่มกลายเป็น 9 คน ทำให้เธอได้รับคัดเลือกมาเป็นหนึ่งใน member ของวง TWICE และก็มีอายุน้อยที่สุดของวงอีกด้วย นอกจากนี้เธอเคยถูกจัดอันดับจาก TC Candler ในปี 2015 ให้เธอเป็นหนึ่งใน100สาวที่มีใบหน้าสวยที่สุด อันดับที่ 2 แนนซี่ สาวสวยหน้าตาดีที่ล่าสุดได้คว้าอันดับหนึ่งของสาวที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลก จาก TC Candler มาแล้ว เธอเกิดวันที่ 13 เมษายน 2543 เป็นอดีตสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปโมโมแลนด์ ถูกคัดเลือกมาจากรายการ Reality Survival Mnet นอกจากการร้องเพลงแล้วนั้น เธอยังเป็นนักแสดงอีกด้วย อันดับที่ 3 ลิซ่าลาลิสา ไอดอลสาวที่สร้างประวัติศาสตร์เอาไว้มากมาย ลิซ่าลาลิสามโนบาล หนึ่งในสมาชิกจากวงแบ็คพิงค์ของค่าย YG Entertainment เกิดวันที่ 27 มีนาคม 2540 ในวงมีทั้งหมด 4 คน ซึ่งเธอก็เป็นน้องเล็กสุด ฝึกหัดนานกว่า 5 ปี จนกระทั่งได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวงแบ็คพิงค์หลังจากนั้นก็ไต่ระดับจนเป็นที่นิยมทั่วโลก และได้รับรางวัลสถิติโลกเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะการปล่อยเพลงโซโล่เดี่ยวก็โด่งดังฮิตติดชาร์ตบนชาร์ตของ Billboard 200 ในอันดับที่ 2 ลิซ่ายังประสบความสำเร็จอย่างถึงที่สุดในจักรวาลแฟชั่นและจิวเวลรี่ระดับโลก ในฐานะ brand ambassador ระดับโลกของแบรนด์แฟชั่นระดับโลกอย่างแบรนด์ Celine และ Bvlgari อีกด้วย อันดับที่ 4 อีฮเยริ สาวสวยมาพร้อมกับความตลกที่มัดใจแฟนๆ ได้เยอะมากฮเยริ เกิดวันที่ 6 มิถุนายน 1994 หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเธอจากการเป็นนักแสดงซะส่วนใหญ่ แต่จริงๆ แล้วเธอก็เป็นนักร้องด้วยเช่นเดียวกัน ในตอนที่กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมฮเยริได้ถูกแมวมองจากค่าย Dream G Entertainment ได้มาชวนให้เธอเดบิวต์เป็นสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปซึ่งนั่นก็คือวง Girl Day จากนั้นเธอจึงได้ย้ายมาเรียนศิลปะการแสดงที่โซล แต่หลังจากนั้นสัญญาค่ายก็สิ้นสุดลงฮเยริจึงเปิดตัวใหม่ในฐานะการเป็นนักแสดงแบบเต็มตัว ทางนี้เธอยังเป็นเพื่อนซี้เพื่อนสนิทของโรเซ่วงแบล็คพิงค์อีกด้วย อันดับที่ 5 โอไฮยอง วงเกิร์ลกรุ๊ปสังกัดจากค่าย PM Entertainment ที่มีสมาชิกทั้งหมด 6 คนอย่างวง A-Pink โดยมักเน่ของวงนี้ก็คือไฮยอง ซึ่งเธอเป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาและเกมเป็นชีวิตจิตใจ มักจะโดนพี่ๆในวงแกล้งอยู่เสมอ และเธอก็ชอบแกล้งพี่ๆเหมือนกัน มีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์และส่วนสูงที่โดดเด่น อันดับที่ 6 คิมเยริ ไอดอลมากความสามารถไม่ได้มีดีแค่การร้องเพลงอย่างเยริ เกิดในวันที่ 5 มีนาคม 1999 หนึ่งในสมาชิกจากวง Red Velvet น้องเล็กสุดของวงจากค่าย SM Entertainment เธอได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกในค่ายผ่านการคัดเลือกของ SM Saturday Open Audition ที่เขาลือกันว่าเป็นการออดิชั่นที่ยากที่สุด มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ผ่านเข้ามาได้ ซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในนั้น ฝึกฝนมา 5 ปี นอกจากการเต้นและร้องเพลงแล้ว เธอยังเปิดตัวในฐานะนักแสดงอีกด้วย อันดับที่ 7 หนิงหนิง วงเกิร์ลกรุ๊ปที่โด่งดังและปังมากเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายอย่างวง aespa โดยวงนี้สมาชิกที่เป็นน้องเล็กสุดนั้นก็คือหนิงอี้จัว หรือที่เรียกกันว่าหนิงหนิง สาวสัญชาติจีน เข้ามาเป็นเด็กฝึกระยะเพียง 4 ปี เคยเปิดตัวในฐานะ SM Rookie เมื่อปี 2016 มีความโดดเด่นด้านการร้องเพลงเป็นอย่างมาก หากใครได้ติดตามเธอในช่วงนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่า เธอมักจะเป็นที่ถูกพูดถึงในเรื่องการเปิดตัว ไม่ว่าจะเดิน นั่ง หรือทำอะไรก็ตามแต่ มักจะได้เป็นที่ถูกจับตามองอยู่เสมอ เนื่องจากจริตความเป็นตัวแม่อยู่ในเธอคนนี้หมดแล้ว อันดับที่ 8 ซอจูฮยอน หรือที่แฟนคลับมักเรียกกันว่าซอฮยอน สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ประดับตำนานชื่อดัง Girl Generation ที่อยู่ในวงการมานานกว่า 10 ปีแล้ว เกิดวันที่ 18 มิถุนายน 1991 เป็นนักร้องและนักแสดงชาวเกาหลีใต้เข้าวงการในปี 2007 จากการเดบิวต์ในฐานะสมาชิกน้องเล็กวงเกิร์ลกรุ๊ปสร้างผลงานระดับตำนานเอาไว้มากมาย กระทั่งเธอได้ประเดิมผลงานการแสดงในซีรีส์ การแสดงดีหลังจากนั้นก็เริ่มมีผลงานเข้ามาเรื่อยๆ จนส่วนมากเรามักจะเห็นเธอในการรับบทเป็นนักแสดงซะส่วนใหญ่ เป็นตัวละครที่หลายคนให้ความสนใจกันอยู่ไม่น้อย อันดับที่ 9 จางวอนยอง ถูกขึ้นชื่อแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเคป๊อปไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่มาแรงวงไอซ์สำหรับวอนยองสาวลูกครึ่งที่เรื่องหน้าตาโดดเด่นเป็นอย่างมาก แต่ครั้งนี้เธอก็ยังโดดเด่นในเรื่องการเรียนอีกด้วย ผลการเรียนรู้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี หลังจากเป็นเด็กฝึกอยู่ค่าย Starship Entertainment เธอเคยเป็นตัวแทนไปแข่งขันในรายการ Produce ได้ตำแหน่งอันดับหนึ่งของรายการ และยังได้เป็นเซนเตอร์ของวง IZ*ONE เป็นตำแหน่งเซนเตอร์ที่ได้รับการโหวตจากแฟนๆทั่วประเทศ จนทำให้วอนยองเป็นที่นิยมตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์ หลังจากได้เดบิวต์มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงไอซ์เธอก็ยังเป็นที่ถูกพูดถึงอยู่ไม่น้อย งานพรีเซนเตอร์และ MC เข้ามารัวๆไม่มีหยุด ถือได้ว่าเป็นศิลปินไอดอลเจนใหม่ที่มาแรงมากเลยจริงๆ อันดับที่ 10 ชูฮวา สาวไต้หวันสมาชิกวงรุกกี้ปีศาจ G-Idle เกิดวันที่ 6 มกราคมปี 2000 ที่เมืองเถาหยวนไต้หวัน เป็นสมาชิกไต้หวันเพียงคนเดียวของวง ตอนเด็กซูฮวาอยากเป็นนักร้องและนักแสดง จึงได้ไปร่วมออดิชั่นกับค่าย Cube Entertainment จนได้มาเข้ารอบเป็นเด็กฝึกของค่าย และได้กลายเป็นวงที่โด่งดังจนถึงปัจจุบัน